สวัสดียามเช้าครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนทุกท่านทุกท่านนะครับเอ่อ สวัสดียามเช้านะครับ นะครับ วันนี้หลังจาก เอ่อด้านโน้นเราได้ขุดเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูฝั่งใหม่ว่า เราจะขุด ก่อนจะขุดนะครับ ผมจะให้ชมนะครับ ด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นนะครับ ขุดเสร็จแล้วนะครับ เหลือสระอีกลูกเดียวนะครับ เหลือสระอีกลูกเดียว เดี๋ยวผมจะพาไปดูไปชมนะครับ ที่จะขุดนะครับ วันนี้ สำหรับตรงนี้ก็ไว้เป็นทำนานะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ คำว่าโคกน้องนานะครับ ไม่ได้ไว้เยอะนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับที่นะครับปลูกปอเทือง ดินสวยงามมากเลยนะครับ สังเกตดูอยู่ จากปอเทืองนะครับ ถ้าปอเทืองสวยนะครับ ก็คือดินดีนะครับ เป็นพืชที่วัดค่าของดินได้นะครับ ปอเทือง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู กันว่า วันนี้นะครับจะลง นี่ครับจุด ที่จะขุดสระวันนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ได้ลอกนาดินออกหมดแล้วนะครับ เอานาดิน นะครับ ไปข้างๆหมดแล้ว ก็จะทำการขุดสระวันนี้ ลูกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาวางแผนกันว่าจะขุด แบบไหนนะครับ เอ่อ อาจารย์ท่านว่าให้เอาลึกที่สุดนะครับบ่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ รอชมกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นี่ครับ พื้นที่ยังไม่ขุดนะครับ สภาพ สภาพเดิมนะครับเอ่อ เราได้ลอกหน้าดินออกหมดแล้วนะครับ ลอกหน้าดินออกไว้ข้างๆนะครับ เพื่อที่จะทำการขุดนะครับ หน้าดินคือเราจะกองไว้ต่างหากนะครับ ไว้ เป็นที่ปลูกต้นไม้นะครับ ด้านข้างนะครับ ถึงแม้ว่า เราจะขุดดินข้างล่างไป กลบ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็มี หน้าดินที่อยู่ ก่อนแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการ มี จุลินทรีย์นะครับ มีปุ๋ยที่ รากไม้ แทงรากลงไปนะครับ ก็จะให้เกิดอาการแบบว่า สวยงามนะครับ เช้าวันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมนะครับ สองสามวันแล้วนะครับ ที่อากาศด้านโน้นนะครับ ก็มีแต่สวนยางสวนมันแล้วก็มีอ้อยนะครับ รอบๆบริเวณนะครับ นะครับ ด้านโน้นก็ยังไม่หว่านข้าวนะครับ เพราะว่า ที่ลุงปลูกพริกนะครับ ลุงลุงยนต์นะครับว่า พื้นเขตพื้นที่แถวตรงนี้นะครับแล้งมาสองปีแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ขุดสระขุดอะไรก็ไม่ค่อยมีน้ำแกว่าอย่างนั้น <laughs> เพราะว่ามันแห้งจนมันพืชอะไรที่ต้นยางต้นอะไรก็ดูดน้ำมาใช้จนไม่มีน้ำจะออก แกพูดว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าดูนะครับปลูกยางเยอะ แต่ไม่มีฝนตกนะครับ นี่แหละ ครับก็เลย อาจารย์เห็นว่า ไม่ต้องรอดินฟ้าอากาศก็เลยอยากให้มาขุดสระนะครับทำเป็นโคกหนองนานะครับ เหมือนกับการมีโอ่งไว้ในครัวเรือนนะครับ จะทำการเก็บ <coughs> น้ำไว้ใช้ในตอนหน้าแล้งนะครับ เพื่อที่จะปลูกผักปลูกพืชอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้ชมนะครับสำหรับเช้านี้ก็รอติดตามชมผลงานของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ขวัญใจโคกน้องนานะครับ เสี่ยเษมรถขุด ฝากผลงานด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ